วันแรกยังไม่ออกเลยนะครับ นับเวลานะครับหนึ่ง สอง สามสละสิทธิ์นะครับโอ้ทำไมทำไมไม่ค่อยอยากรับรางวัลกัน
โอ้โห รางวัลอันนี้ถือว่าเป็นรางวัลรางวัลยังไม่ใหญ่นะ
นะครับเพื่อไม่เสียเวลาถ้าจะจับเดี๋ยวนี้มันคงจะเพราะบัตรที่พิมพ์มาประมาณหนึ่งแสนใบอยู่ในตู้เนี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมีบัตรใหม่ให้ท่านเอาบัตรที่ถือไว้เนี่ยท่านถือไว้หางบัตรที่ท่านถืออยู่มาแลก นะครับมาแลกกับบัตรที่เราจะจับสลากต่อไปนี้เฉพาะคนที่อยู่ในบริเวณนี้เท่านั้นนะครับ
ขอความกรุณาให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับผม
แจกครับ มาแลกมาแลกลงลงไปลงไปอีก
ได้กันทุกคนนะครับลุ้นช่วยกันทุกคน
ลงไป ไม่ลงลงไปข้างล่างลงไปข้างล่างลงไปข้างล่างเดี๋ยวจักรยานจะล้มเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวรางวัลจะเสียหายนะครับ
ลงไปเดี๋ยวรางวัลเสียหายลงไปลงไปเดี๋ยวเรามีเจ้าที่แจกทีมแจก เอาหางบัตรที่ท่านถือไว้มาแลกคนละใบนะครับท่านจะถือถือมาสิบใบก็แล้วแต่นะครับเอาใบเดียว ให้ให้หนึ่งคนต่อหนึ่งบัตรเท่านั้นนะครับ ท่านจะถือหางบัตรของเพื่อนมาร้อยใบก็ไม่ได้หนึ่งคนต่อหนึ่งใบเท่านั้น นะครับบอกว่าให้ลงไปแจกข้างล่างขึ้นมาทำไมสีเหลืองลงไปพวกเสื้อสีเหลืองแจกเบอร์ลงไปยืนอยู่นู่น
เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่แล้วก็ผู้ที่จะรับรางวัลนะครับผมต่อแถวเริ่มตั้งแต่สนามหญ้านะครับเริ่มตั้งแต่สนามหญ้าเป็นต้นไปนะครับผม
เดินลงไปอีก แดงแดง
ขอความกรุณาให้เป็นระเบียบด้วยนะครับ
ไอเด็กซีกนี้ด้วยมันจะเหยียบกันตายมาซีกนี้อีก กระจายออกมามีคนแจกกี่เบอร์มีกี่คนแจกมาใส่กล่องปิดไป ถือไว้เลย ใช่ไหม อ๋อถือไว้เลยขอโทษถือไว้เลย
สามารถจ้างได้นะคะวงไหนท่าไหนเราจัดให้ได้หมดค่ะ
ฟรีครับ
ทำให้ฟรีนะคะ ตอนนี้นะคะนักกีฬาก็เริ่มทยอยนะคะรับบัตรเพื่อที่จะจับฉลากกันไปทีละคนสองคนนะคะ